สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พี่นนท์ Bionont ของเรานะคะก็ไม่ได้มาเฉลยข้อสอบสวนนะเพราะทุกเพจทำไปหมดแล้วนะคะเราจะมาเลยค่ะเริ่มจุดแรกนะคะ50 จุดนี้สว68มาแน่นอนนะคะถ้าไม่รู้จุดนี้ทำข้อสอบไม่ได้แน่นอนค่ะปาว่านั้นนะคะทีนี้นะคะทุกคนอันดับแรกเลยนะคะเราจะเริ่มในอาณาจักรความหลากหลายชีวภาพก่อนมอเนล่ามาเลยนะคะจุดตรงนี้ถามแน่นอนคิดว่ามาแน่ๆ1ข้อ1คะแนนต้องได้ใครบอกทิ้งลองดูนี้ก่อน แบคทีเรียกับอาร์เคียแตกต่างกันอย่างไรทุกคนทราบแล้วล่ะว่ามันเป็นมอเนล่าเหมือนกันจุดนี้แหละมันจะต้องถามแน่นอนนะครับว่าความแตกต่างตรงนี้คืออะไรผนังเซลล์กับอันดับแรก ทุกคนจำได้ว่าโอ้ยแบคทีเรียก็เป็นเปปทิโดไกลแคนแต่อย่าลืมอาร์เคียค่ะอาร์เคียเนาะอาร์เคียของเราเนี่ยไม่ใช่เปปทิโดไกลแคนนะ เปปทิโดไกลแคนนะคะดังนั้นตรงนี้ต้องรู้นะคะว่าแบคทีเรียเป็นแต่อาร์เคียไม่ใช่เปปทิโดไกลแคนนะคะเป็นสารประกอบพวกพอลิแซคคาไรด์กับโปรตีนเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่เปปทิโดไกลแคนแน่นอน ต่อมาทุกคนกรดอะมิโนตัวแรกที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน กรดอะมิโนตัวแรกที่ได้นะคะแบคทีเรียของเรานะฮะก็จะเป็นฟอร์มิลเมทไทโอนีนนะฮะไม่ใช่เมทไทโอนีนด้วยนะอย่างของคนของอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เราเรียนมาเฮ้ยเมทไทโอนีนแน่นอนนะคะ AUG start codon นะฮะแต่ว่าสำหรับแบคทีเรียนั้นนะฮะ ไม่ใช่ เมทไทโอนีนค่ะทุกคนมันเป็นฟอร์มิลเมทไทโอนีนนะครับแยกเขียนเลยนะฟอร์มิลนะครับฟอร์มิล เมทไทโอนีนอู้เขียนภาษาไทยยากจังเลยทุกคน <laughs> ส่วนของอาเคียเมทไทโอนีนปกตินะคะและสุดท้ายค่ะทุกคนเอนไซม์เนี่ยเอนไซม์หรือจำนวนชนิดนะฮะของ RNA polymerase แบคทีเรียจะมี1ชนิดนะฮะส่วนอาเคียนั้นมีหลากหลายชนิดนะฮะเหมือนของเราแหละ DNA polymerase 1 DNA polymerase 3 เป็นต้นนะฮะนี่แหละ50จุดนี้นะคะจุดแรกมาแล้วทุกคนได้1คะแนนแน่นอนนะคะใครที่สนใจแนวเน้นแบบนี้ทุกคนเรามีคอร์ส <laughs> ขายของนิดนึงก็คือสรุปตะลุยโจทย์นะคะทุกคนมาแน่ๆเราจะเน้นกันชัดๆเลยว่าใครที่พอรู้อยู่แล้วอยากเสริมความมั่นใจมาลองดูอันนี้ค่ะจะเห็นภาพมากขึ้นเลยนะคะหรือใครที่เริ่มต้นจากศูนย์ไปนะคะคอร์ส basic นะฮะละเอียดยิบเจอกันค่ะ